สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่าใหญ่ก็จะมาพูดถึงการทำเอกสารเพื่อที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศต่อนะคะ โดยจะอ้างถึงการทำ portfolio จากที่ได้ทำคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วนะคะว่ามันมีตัวหนึ่งที่จะเป็นเรื่องของการบอกเหตุผลว่าทำไมถึงจะไปเรียนสาขานี้นะคะจากตัวนั้นนะคะก็มองไปแล้วก็มันก็คือเป้าประสงค์นะคะหรือ statement of purpose ที่ที่เรามีความมุ่งมั่นหรือปรารถนาหรือมีเป้าหมายที่จะไปเรียนสิ่งนั้นเพราะอะไรนะคะจากตรงนั้นนะคะย่าก็มีข้อเสนอแนะนะคะว่า ไอ้ SOP หรือ Statement of Purpose นะคะอย่างที่ทุกคนต้องการหรือทุกคนได้รับรู้ว่าเออต้องทำอย่างนี้ต้องต้องเขียนให้เห็น Purpose เห็นเป้าประสงค์ที่ชัดเจนนะแต่ย่าจะมาขอเสนอแนะที่ลึกลงไปกว่านั้นนั่นก็คือ Statement of Problem นะคะอาจจะเป็น problems หรือ problem เดียวนะคะก็แล้วแต่นะซึ่งตัวนี้ SOP ของย่าอันนี้เป็นของย่านะคะเป็นตัวที่อยากจะเสนอแนะว่าควรควรมีอย่างยิ่งนะคะในกรณีที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มองถึงสถานการณ์นะคะการเรียนเนี่ยมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ยก็น่าจะพอทราบว่าในเส้นทางนะคะในการที่เราจะไปศึกษาต่อเนี่ยเป็นเรื่องอะไร แล้วเรามองเห็นปัญหาอะไรนะคะที่มันจะเกิดขึ้นนะคะแล้วเราจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะคะในในการในการนี้นะคะย่าก็อยากจะให้เป็นบุคคลที่ search หาปัญหาให้กับตัวเองเพื่อที่จะนำไปนำไปด้วยนะคะว่าเป็นประเด็นเพื่อการศึกษาในตรงนี้โดยเฉพาะเลยเป็น specific เลยเป็น specific purpose นะคะเพื่อให้คณะกรรมการได้รับรู้เลยว่าการมาครั้งนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย problem หรือ question หรือ suspect น่าจะเป็นตัวที่จะทำให้คุณได้รับโอกาสนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะเป็น เป็น advantage นะคะเป็นข้อได้เปรียบทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาบอกหรือนำเสนอไว้ตรงนี้นะคะส่วนการที่จะเราจะเขียน problem เนี่ยนะคะมันก็ควรจะต้องเป็นเรื่องที่เราต้องร้อยเรียงเป็น article ไป แต่คงไม่ใช่ถึงขนาดเป็น proposal นะคะนะคะให้น่าจะเป็นแค่ประเด็นเป็น statement ที่ point out ขึ้นมานะคะชี้ให้เห็นประเด็นปัญหาที่เราสนใจนะคะเพื่อจะเป็นหัวข้อในการที่จะทำวิทยานิพนธ์ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาเกริ่นนำในเรื่องของ S O P uh, Statement of Purpose and Statement of Problems ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ